ที่ห้องประชุมไหมสวัสดิ์
ครับเป็นระเบียบวาระการประชุมซึ่ง
สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เดี๋ยวนะครับเราจะดำเนินการนะครับเป็นไปตามวาระของการประชุมในวันนี้นะครับ
ได้มีการประชุม ร่วมกันของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด
ก็
ห้า จังหวัดภาคใต้ตอนบน ประกอบด้วยประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุง เพื่อร่วมกันจัดตั้งสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภาคใต้อ่าวไทยตอนบน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการทำงาน
พิจารณาบุคคลที่มี ศักยภาพทางสังคมนะครับเสนอแล้วก็มีรับรองสามคน นะ วาระพิจารณาการเสนอประธานก่อน ประธานในห้าจังหวัดนี้ท่านเห็นว่าใคร สมควรเป็นประธานขอเสนอครับ
ขอเสนอครับ
ครับ
จะใช้ไม้ด้วยครับใช้ไม้ด้วย
ครับผมพิษณุศิลาอาจครับประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดชุมพรขอเสนอครับท่านดรธงชัย ปิติเศรษฐเป็นประธานครับประธานสมาพันธ์ครับผม
ครับ ก็ท่านประธานจังหวัดชุมพร เสนอท่าน ดร ธงชัยหรือว่าฮะบีบุลลอฮ์ ประธานจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเป็นประธานสมาพันธ์ ห้าจังหวัด อ่าวไทยตอนบนนะครับ ขอรับรองครับ เสียงรับรอง ครับก็ นั่นครับรับรองเกินสามคน ทีนี้ ใครจะเสนอ เป็นอื่น หรือว่าเสนอบุคคลต่อไปครับ ผมจะนับนะครับ นับหนึ่ง สอง ถ้ามีใครเสนอสามจบนะครับ สองครึ่ง ไม่มีนะ แล้วก็สาม แสดงว่า ในห้าจังหวัดฉันทานุมัติ ให้ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานสมาพันธ์ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ห้าจังหวัด อ่าวไทยตอนบน เป็นเอกฉันท์นะครับ ต่อไปครับ
ที่นะครับจังหวัดชุมพรนะครับก็มีปัญหาในเรื่องของที่ดินนะครับ ที่ยังไม่เป็นโฉนดนะครับและก็ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับมัสยิดทั้งทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด สิบสามหลังนะครับแต่ว่าที่เจ็ด เจ็ดมัสยิดนะครับที่จดทะเบียนนอกนั้นอีกสี่มัสยิดนั้นยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับ
ผมตั้ง keyword ไว้กับประจวบว่าทุกโรงของน้ำมันปาล์มต้องขอก็ประจวบเนี่ยทำสำเร็จ ก็ถามทางชุมพรชุมพรก็เริ่ม นะถามทางสุราษฎร์ก็ยังยังยังตัวเลขยังไม่ขึ้น นะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ตามที่คณะกรรมการอิสลามจังหวัดห้าจังหวัดอ่าวไทยตอนบน หนึ่ง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สอง จังหวัดชุมพร สาม จังหวัดนครศรีธรรมราช สี่ จังหวัดพัทลุง ห้า จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีการเลือกตั้งประธานสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามจังหวัด ห้าจังหวัดอ่าวไทยตอนบน เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมนายธงชัย ปิติเศรษฐ ประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้ได้รับความไว้วางใจจากคณะกรรมการอิสลามจังหวัดห้าจังหวัด อ่าวไทยตอนบน เลือกกับผมเข้ามาเป็นประธานสมาพันธ์ บัดนี้กับผมในฐานะประธานสมาพันธ์ และคณะผู้บริหารได้กำหนดแนวทาง และนโยบายบริหารของสมาพันธ์ และขอนำเรียนคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติได้รับทราบถึงเจตนาเจตนารมณ์ ยุทธศาสตร์และนโยบายในการสร้างเสถียรภาพ การขับเคลื่อนองค์กรอิสลามให้มีประสิทธิภาพความมั่นคงก้าวหน้าในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมส่งเสริมการศึกษาเยาวชน ให้มีความรู้ความสามารถพัฒนาองค์กรอิสลามให้เป็นที่ประจักษ์ ในสังคมพหุวัฒนธรรม ตลอดจนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ที่จะเป็นพลังในการขับเคลื่อน วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์